สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อน FC โชคดี ชาแนล ทุกท่านนะครับ ก็กลับมาพบกันนะครับ วันนี้ก็วันที่ 1 ธันวาแล้วเนาะ ก็เมื่อวานต้องขออภัยนะครับ แอดไปหาหมอนะครับ ก็หมอก็ให้พัก 2 อาทิตย์นะครับ แต่ยังไงวันนี้ก็ต้องมาติดตามความเคลื่อนไหวนะครับ ให้เพื่อน FC นะครับ วันนี้แอดมาตามคุณยายนะครับ ก็ก่อนอื่นก็ต้องขออนุโมทนาบุญนะครับ กับเพื่อน FC ทุกท่านนะครับ ที่ร่วมสร้างโบสถ์เข้ามาอย่างต่อเนื่องนะครับ ก็ทั้งที่แจ้งสลิปและไม่ได้แจ้งสลิปเข้ามานะครับ ก็ยังไงก็ให้โอนผ่านบัญชีวัดเท่านั้นนะครับ เพื่อความโปร่งใสนะครับ และยังไงนะครับ ก็ฝากผลงานเพลงนะครับ ไว้ใต้คลิปนี้ก่อนนะครับ และอีก 4 เพลงใหม่นะครับ ตอนนี้แอดก็ร้องอยู่ 1 เพลงนะครับ ใครอยากเห็นหน้าแอดตัวเป็นๆนะครับ ไม่น่าจะถึงสิ้นปีนี้น่าจะได้รับชมนะครับ FC บางท่านเข้าใจผิดคิดว่านายดำคือแอด ไม่ใช่นะครับ ดำบ่าวอีสานใต้ไม่ใช่นะฮะ วันนั้นน้องหลองแอดก็พอดีแกไปเยี่ยมพ่อที่โรงพยาบาลเนาะ ก็เลยคลาดเคลื่อนกันนะครับ แล้วก็น้องโห หลังจากคลิปนี้ต้องบอกว่าคุณชองฝันดีมากนะครับ ยังไงแอดก็จะต้องลงคลิปคุณชองหลังคลิปคุณยายเนาะ ก่อนที่จะสรุปโค้งสุดท้ายนะครับ เอาละครับ วันนี้เราก็ไปฟังความฝันของคุณยายกันเลยนะครับ ก็ไอ้วันที่ไปดูเด็กบอกหวยแม่นๆนะครับเนาะ วันนั้นก็เขาบอกก่อนเนาะ 152 ก็มาออกเนาะ ไอ้วันที่ไปเขาก็ไม่ได้บอกนะครับเนาะ ก็หลังจากไปก็แอดก็ไปกับคุณยายนี่แหละ พอไปปุ๊บก็ ขากลับนะครับ ขากลับทางผ่านมันต้องผ่านศาลตาเซยายจันอะไรเนี่ยแหละครับ ตามีนะ ศาลหลักกิโลนั่นแหละครับ ก็คุณยายก็อยากจะแวะไปไหว้เนาะ เขามีศาล ก็มีศาลอยู่ข้างหลังเนาะ ก็เขาเรียกหลักกิโลนั่นแหละครับ คุณยายก็ไปไหว้ขอโชคขอลาภนี่แหละครับ แล้วพอตกกลางคืนก็มาจริงๆนะครับ ก็ตาเซ คือแกจำไม่ได้ว่า คือหุ่นรูปปั้นตายายนั้นจะมีอยู่สามเนาะ ตาสองยายหนึ่งนะครับ แกบอกว่าน่าจะเป็นท่านที่อยู่ข้างซ้ายสุดนะครับ ซ้ายมือสุด ซึ่งไม่รู้ว่าชื่อตาจันหรือตามีเนาะ ยายเซอะไรนี่แหละ แอดก็จำไม่ค่อยได้นะครับ ก็เข้ามาหาคุณยายที่บ้านนะครับ แกก็จะเข้าไปในห้องนี้แหละครับ ห้องสีเขียวตรงนี้นะครับเนาะ ก็ไปแล้วก็ไปถามคุณยายว่าเมื่อตอนกลางวันน่ะไปไหนมา คือคุณยายก็แกก็สลึมสลือเนาะแกก็ไม่ได้ตอบ เขาตาที่มาบอกเขาบอกว่า ไม่ต้องไปดู ไม่ต้องไปดูไปหาเลขที่ไหนหรอกนู่นไปดูหน้าบ้านนู่น หน้าบ้านมีคนเข้ามาทำอะไร คุณยายก็เลยถามว่าเขามาทำอะไร คุณตาก็บอกเหมือนเขาจะมาปักหลักนะไม่ใช่ปักป้ายนะหน้าบ้านมีคน มาปักหลักปักอะไรคนหน้าบ้านเต็มนะฮะเหมือนเดิมนะฮะ เขาก็บอกให้ไปดูเลขไปดูเลขเลยมันมีเลขอยู่นะประมาณนี้ แล้วปรากฏว่าทั้งคืนนั้นก็เขาปลุกคุณยายตลอดนะครับ ปลุกให้จำนะครับปลุกให้จำเนี่ยแหละ เขาบอกให้จำให้ได้นะไม่ต้องไปดูเลขใครนะจำเลขนี้ให้ได้ก็พอแล้วไม่ต้องไปวิ่งตามเลขคนอื่นนะครับ ให้เอาเลขตัวเองนะครับอย่าไปตามเลขคนอื่น พอคุณยายจะหลับเขาก็ปลุกอีกปลุกนี่แหละ จำนะจำนะตั้งสตินะตั้งสติให้จำให้ได้ อย่า ไปสนใจเลขคนอื่น เดี๋ยวถ้าไม่จำอีกก็ต้องไปวิ่งขอเลขคนนู้นคนนี้นะครับ เพราะว่าคุณยายก็ เหมือนประมาณว่า <laughs> มีคนมาบอกนะแกก็อยากจะไปดูว่าจริงไหมว่าเด็กที่บอกเลขแม่นเนาะ พอไปเขาไม่บอกเนาะ ก็ส่วนเลขที่ ตาหลักกิโลแล้วกันเนาะเรียกง่ายๆเพราะว่ามันมี3ท่าน ตาหลักกิโลเลขที่มาบอกก็คือ แอดดูกระดาษเนาะเพื่อความชัวร์ ก็คือ566และแกก็ย้ำด้วย6556ด้วยนะครับ เพื่อน FC นะครับ566แล้วก็6556นะครับ อันนี้คือเลขที่ ตาที่ศาลหลักกิโลมาย้ำคุณยายเนาะ แล้วก็ย้ำทั้งคืนเลยนะย้ำเหมือนไม่ให้แกนอนนะให้แกจำนะฮะ ให้คุณยายจำให้ได้เลยนะครับว่าเลขนี้ ให้คุณยายจำกลัวคุณยายไม่จำนะครับ เอาละครับวันนี้ก็น่าจะ จบเพียงเท่านี้เนาะ ก็หลังจากจบคลิปนี้แอดก็จะลงคลิปคุณชองเพราะว่าเขาฝันดีมากนะครับ โอ้แล้วก็ ต้องบอกว่าต้องลงนะครับคลิปน้องชองนะฮะ คลิปตาคุณตาอะไรนะตาเชียนเขาก็ลงมาบอกเลขท้าย2ตัวอีกนะครับโอ้ยังไงเพื่อน FC ก็อย่าพลาดนะครับ ก็แอดจะทำหน้าที่ก่อนนะครับก่อนจะนอนพักรักษาตัวสัก2 อาทิตย์นะครับ เอาละครับวันนี้คงจบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ